ตอนนี้คือตอนที่สรุปแล้วนะครับในทุกๆมิติในทุกๆสัดส่วนของปั๊มน้ำทางดูดและทางส่งลงตัวแล้วนะครับต่อจากนี้ก็จะเป็นการใส่หนักตามแบบแผนที่ได้วางกันไว้นะครับและเรื่องราวของเราทีมงานน้ำบานวันนี้เป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนปั๊มแรงสูงพร้อมแล้ว ก็ตามพวกเรามาเลยครับ
Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation.
เรื่องราวมันเริ่มจากปั๊มตัวใหม่นะครับมีสัดส่วนแตกต่างจากปั๊มตัวเก่าในทุกๆมิติเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าช่วงและระยะต่างๆที่จะต้องปรับเปลี่ยนคือทางดูดใหม่ปรับเปลี่ยนท่อนสั้นทางส่งใหม่ และจุดยึดของปั๊มและมอเตอร์ที่ฐานใหม่หมดนะครับส่วนขุมกำลังมอเตอร์ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับงานนี้ทีมงานน้ำบานได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมงานมืออาชีพอย่างบริษัทสิริเอนจิเนียริ่งนะครับ
Don't breathe it. Don't give a fuck if I cut up my bleeding. This is my last resort.
จากที่คุณเห็นก็จะสังเกตได้นะครับว่าเราจะต้องถอดท่อทางส่งก่อนพร้อมทั้งถอดจุดยึดของมอเตอร์เพื่อถอยหลังหลบมาข้างหลังนะครับและก็ท่อทางดูดทางฝั่งนู้นด้วยนะครับคือเคลียร์ทุกอย่างออกให้หมดเพื่อจะเอาปั๊มใหม่เข้ามาตั้งแล้วก็หาช่วงและระยะหรือมิติใหม่นะครับ
Cut my life into pieces.
ส่วนที่เห็นทีมงานกำลังเชื่อมนั่นเป็นการบล็อกน้ำชั่วคราวนะครับเป็นแรงดันน้ำมหาศาลที่อยู่ในเส้นท่อนะครับ
I reach my last resort, suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. Do you even care if I die bleeding? You did me wrong, you did me right. If I took my life tonight, she deserved that I might. But you listen out of sight. I got the place suicide. Cause I'm losing my sight, losing my mind. Wait, somebody would tell me I'm fine. Losing my sight, losing my mind. Wait, somebody would tell me I'm fine. Nothing, alright. Nothing is fine.
หลังจากนั้นก็นำปั๊มใหม่ขึ้นมาตั้งนะครับโดยที่เราเน้นที่ระดับของท่อทางดูดเป็นหลักนะครับโดยที่ท่อทางดูดเดิมเป็นท่อขนาด สี่ร้อย ลดเหลือ สามร้อย นะครับส่วนท่อทางดูดใหม่เป็นท่อขนาด สี่ร้อย ลดเหลือ สองร้อยห้าสิบ นะครับโดยที่เป็นงานสร้างที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับและทางด้านมิติของทางส่งก็มีการปรับเปลี่ยนช่วงระยะเพิ่มขึ้นนะครับคือเปลี่ยนช่วงท่อนสั้นสองช่วงนะครับปรับเปลี่ยนช่วงระยะให้ยาวขึ้นแต่มิติในท่อทางส่งเราจะมาหากันที่หลังนะครับเราจะเริ่มจากท่อทางดูดก่อนใช่ครับถ้าคุณสังเกตคุณก็จะเข้าใจว่าปั๊มตัวใหม่มีขนาดเล็กกว่านะครับถึงจะเล็กกว่าแต่เขาก็เป็นวิวัฒนาการใหม่ของปั๊มรุ่นใหม่นะครับที่มีขนาดเล็กกว่าแต่มีความเสถียรกว่าและแรงกว่านะครับแถมยังกินกำลังมอเตอร์น้อยกว่าอีกด้วยครับ
I'm running and I cry. I'm crying.
ครับผมแล้ววันนี้ทีมงานน้ำบานก็จะขออนุญาตแบ่งเรื่องราวเป็นสองภาคส่วนนะครับสำหรับวันนี้เราจบเรื่องระบบท่อทางดูดและมิติจุดยืนของฐานปั๊มซึ่งเป็นแมนหลักที่จะต่อยอดไปในระบบของทิศทางอื่นๆเดี๋ยวจะขอตั้งชื่อเรื่องราววันนี้ว่าเป็นปั๊มหนึ่งนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ปั๊มที่สองเราจะมาต่อเรื่องราวของท่อทางส่งและจบโปรเจกต์นี้ด้วยกันนะครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับสำหรับทีมงานน้ำบานเรื่องน้ำไว้ใจเรานะครับขอบคุณที่สละเวลารับชมนะครับสวีดัสสวัสดี